พี่หลิวถ้าไปนอนโรงพยาบาลแล้วเกินวงเงินประกันต้องทำยังไงดีครับ
ประกันสุขภาพจะเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ตามจริง แต่ไม่เกินวงเงินที่เราซื้อไว้และต้องไม่เกินจากใบเสร็จจริงนะคะ ดังนั้นตอนเลือกอาจจะต้องพิจารณาดีๆเลยค่ะ เพราะประกันสุขภาพเป็นสินค้าที่มีลักษณะพิเศษมากๆเลยค่ะ ตอนที่เราซื้อประกันสุขภาพก็เพื่อให้ได้วงเงินค่ารักษาพยาบาล แต่ตอนซื้อเรามักจะต้องการแผนที่ราคาต่ำที่สุดนะคะ ซึ่งมันจะสวนทางกับวันเคลมเลยค่ะ ซึ่งในวันเคลมนั้นเราต้องการให้บริษัทจ่ายวงเงินค่ารักษาให้เรามากที่สุด แถมในตอนที่ซื้อนะคะ เรามักจะประเมินค่าใช้จ่ายจากในอดีตที่เราเคยเห็นมา แต่วันใช้จริงนะคะ คือวันในอนาคตข้างหน้าที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าเราจะป่วยวันไหน ป่วยเป็นโรคอะไร แล้วจะต้องใช้ค่ารักษาจริงเท่าไหร่ เราซื้อแผนไหนนะคะ วงเงินก็จะคงที่ไปตลอดอายุสัญญา ไม่มีการขยับวงเงินเพิ่มขึ้นให้ตามภาวะเงินเฟ้อด้วย ดังนั้นถ้าไม่เพียงพอหรือเกินวงเงินนะคะ ใครที่มีสวัสดิการอื่น หรือมีประกันเล่มอื่นอยู่ ก็สามารถเอาไปเบิกกับประกันเล่มนั้น แต่หากใครไม่มีเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินส่วนเกินนั่นเอง อย่างที่บอกว่าประกันสุขภาพเป็นสินค้าที่มีความพิเศษค่ะ แม้เราจะเป็นผู้เลือกวงเงินเอง แต่ตอนรักษาพยาบาล ผู้ตัดสินใจให้การรักษาก็คือคุณหมอที่จะต้องให้คำแนะนำตามหลักการทางการแพทย์นะคะ และก็ต้องให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์กับคนไข้มากที่สุด ดังนั้นหากมีวงเงินมากพอ มันก็เหมือนเป็นการเพิ่มทางเลือกให้กับตัวเอง และเพิ่มทางเลือกให้กับแพทย์ที่เขากำลังทำการรักษาเราให้มากขึ้นด้วยนะคะ ถ้าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมแชร์ไปให้กับคนที่เรารักได้รับรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะ